คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ทางด้านของนักร้องดังอย่างนุ๊กธนดลออกมาโพสต์ข้อความผ่านช่องทาง Facebook ที่มีคนนะคะเข้ามาแซะเจ้าตัวถึงเรื่องเนรคุณเนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตต่างก็ติดตามกันอย่างมากมายนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนุ๊กธนดลหลังจากที่เจ้าตัวนะคะบอกว่าเม้นนะคะคำว่าเนรคุณในคลิปผมกล้าเม้นก็ต้องกล้ารับผลที่จะตามมาและออกมาอธิบายนะคะว่าทำไมถึงคิดว่าผมเนรคุณซึ่งโพสต์ดังกล่าวนี้ของเจ้าตัวนะคะเรียกได้ว่าชาวเน็ตเนี่ยมีการเข้าไปกดไลค์กันสนั่นพร้อมกับเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายและก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะที่ทำเอานุ๊กธนดลเนี่ยถึงขั้นเดือดอีกครั้งและมีการเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับซึ่งก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งคุณผู้ชมคอมเมนต์นะคะคำว่าเนรคุณนุ๊กธนดลเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับนะคะว่าใครเนรคุณอธิบายนะคะหรือมีปัญหาอะไรทักแชทมาผมข้องใจมากคืออะไรนะคะจุดๆๆพร้อมกับมีเครื่องหมายคำถามคุณผู้ชมโดยนะคะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอีกนะคะบอกว่าต้องฟ้องนะคะแรงมากคำนี้ไม่อยากให้น้องนะคะใจดีปล่อยผ่านค่ะฟ้องเป็นคดีตัวอย่างสักเคสนะคะที่ผ่านมาน้องนุ๊กปายใจดีปล่อยผ่านมาตลอดแล้วเป็นคนนะคะที่ไม่ได้เคยมีบุญคุณอะไรกับน้องๆเลยถ้าพูดถึงนะคะบุญคุณจริงๆมันจะยาวนะว่าใครกันแน่ที่มีบุญคุณบางคนก็บอกนะคะว่าถ้าครั้งนี้ไม่ฟ้องได้ใจนะคะและจะโดนกระทำแบบนี้จากคนพวกนี้อีกอยากให้นุกฟ้องนะแรงมากค่ะรักนะลูกชายอยากให้ฟ้องนะคะจะรอดูตาแก่จะลากเพื่อนร่วมอุดมการณ์มันออกมาด้วยมันแซะมานานละแบบนี้ต้องจัดอยากให้น้องนุกฟ้องมากๆค่ะคำนี้แรงมากทำให้น้องเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะแรงมากฟ้องเลยและก็ยังคงมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากแฟนเพลงของนุ๊กธนดลคุณผู้ชมภายหลังจากที่นะคะเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวของชาวเน็ตรายนี้ที่มาคอมเมนต์ต่อว่านุ๊กธนดลนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยที่เจ้าตัวมีการออกมาโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมทางด้านนะคะคู่จิ้นอย่างป๊ายปายโอริโอเองก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ไปแล้วด้วยเหมือนกันค่ะโดยทางด้านของป๊ายปายเองเนี่ยก็คอมเมนต์นะคะพร้อมกับมีการหัวเราะซึ่งปายก็บอกว่าถ้าเนรคุณนะคะแล้วโน่นอะไรเนรเทศละมั้งนุกเองก็เข้าไปตอบกลับเหมือนกันนะคะว่านุกปายเนี่ยดีกับทุกคนแต่หลายๆคนนะคะที่เราดีด้วยกลับคิดและมองเราจุดๆๆโกรธว่ะซึ่งป๊ายปายก็มีการเข้ามาตอบกลับนะคะเพื่อนอีกรอบนึงด้วยเหมือนกันนะคะว่าโทษโทษเสียงในหัวดังเกินคุณผู้ชมซึ่งก็นะคะเรียกได้ว่าเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังคงมีหลายต่อหลายคนเนี่ยรอติดตามกันต่อไปอีกเหมือนกันว่าสรุปแล้วนะคะเรื่องที่นุ๊กธนดลมีการออกมาโพสต์แบบนี้เจ้าตัวเนี่ยจะหมายถึงใครคุณผู้ชมอันนี้เองนะคะพวกเราที่เป็น FC แฟนคลับเนี่ยก็ต้องรอติดตามความจริงจากปากของนุ๊กธนดลกันต่อไปอีกทีนึงแต่ไม่รู้นะคะว่าตอนนี้นุ๊กธนดลเนี่ยเจอกับปัญหาอะไรนะคะทางเราDARA 2U ก็ต้องขอร่วมส่งกำลังใจให้กับเจ้าตัวในครั้งนี้ด้วยค่ะ